ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่าง A แอร์บ้านนะครับ ซึ่ง ลูกค้าหรือว่าอาจจะเป็นตัวช่างเองนะครับ มีความเข้าใจผิดในเรื่องของ คอยล์ทองแดง แล้วก็คอยล์อลูมิเนียมนะครับ ซึ่งผมก็จะมาอธิบายคร่าวๆ อาจจะไม่ถูก 100%นะครับ แต่ก็เป็นแนวทางหรือว่าเป็น guideline ให้กับ ทางช่างหรือว่าทาง user นำไปพิจารณาว่าเราควรจะใช้แอร์ลักษณะไหนฟินคอยล์เป็นลักษณะไหนนะครับ คอยล์ทองแดงนะครับ กับ ความแตกต่างระหว่างคอยล์ทองแดงกับ คอยล์อลูมิเนียมนะครับ ก็จะมี ข้อดีและข้อเสียต่างกันนะครับ ซึ่งข้อดีของตัวคอยล์ทองแดงนี่ก็คือ มันจะ ค่อนข้างที่จะทนนะครับรั่วยากกว่า คอยล์ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าเรื่องของการระบายความร้อน ได้ดีกว่ากันนี่ก็คือต้องยกให้ของอลูมิเนียมนะครับ เพราะว่าเป็นโลหะที่เป็นมวลเบานะครับ แล้วก็การแพร่กระจายของตัว temperature หรือว่าอุณหภูมิเนี้ย มันก็จะแพร่ ไปตามเนื้อของอลูมิเนียมเนี่ยได้ดีกว่าที่เป็นทองแดงนะครับ เพราะฉะนั้น คอยล์อลูมิเนียมเนี่ย จะสามารถระบาย ความร้อนได้ดีกว่าคอยล์ที่เป็น ทองแดงนะครับ แล้วก็ โดยเงื่อนไขตัวนี้เองคือทำให้ คอยล์ที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย จะค่อนข้างประหยัดไฟมากกว่าคอยล์ที่เป็นทองแดงนะครับ แต่ว่าข้อดีของตัวคอยล์ทองแดงก็คือ มันจะรั่วยากกว่า คอยล์ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ เพราะคอยล์ที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันจะเป็น โลหะมวลเบานะครับ แล้วก็ความแข็งแรงหรือว่าความ stress and strain ของตัวอลูมิเนียมเนี่ย ด้อยกว่า ของทองแดงนะครับ ดังนั้น คอยล์ที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย จะ ทำความเย็นได้เร็วกว่าคอยล์ที่เป็นทองแดงนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าคอยล์ทองแดงดีกว่าคอยล์อลูมิเนียม เพราะว่าเย็นกว่ามันไม่ใช่นะครับ ความเย็นเย็นเท่ากัน แต่ว่า เย็นเร็วกว่า เย็น ทำความเย็นได้เร็วกว่า ต้องยกให้อลูมิเนียมครับประหยัดไฟกว่าก็ต้องยกให้อลูมิเนียมนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวของอลูมิเนียมคอยล์ที่เป็นอลูมิเนียมก็คือ รั่วแล้วมันซ่อมยากนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยก็จะสู้คอยล์ทองแดงไม่ได้นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าคอยล์ทองแดงดีกว่าอลูมิเนียม ดีกว่าแค่บางหัวข้อนะครับ แล้วก็ มีบางคนบอกว่าคอยล์ที่เป็นทองแดง แอร์จะเย็นกว่าคอยล์ที่เป็นอลูมิเนียม ผิดครับอลูมิเนียมกับทองแดงความเย็นเย็นเท่ากัน แต่ว่าเรื่องประหยัดไฟอลูมิเนียมดีกว่า ความเย็นที่ การสร้างความเย็นได้เร็วและดีกว่า ต้องยกให้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทองแดงจะเย็นเย็นช้าหน่อยนึง แต่ก็เย็นเหมือนกันนะครับผม เย็นกว่าไม่ถูกนะครับ อย่าไปคิดอย่างนั้น ก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ช่าง แอร์บ้านนะครับ 087 035 5412 นะครับ แล้วก็ Line ID นะครับผมปิยะ B69 ครับผม PIYAB 69นะครับ ขอบคุณนะครับที่เสียเวลามานั่งฟังผมเพ้อเจ้อนะครับผม อาจจะเป็น guideline ให้กับช่างหลาย ๆ ท่าน เพื่อที่จะอธิบายให้กับลูกค้าเอาไว้พิจารณาในการติดตั้งแอร์ต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ